ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับช่อง
พลัง
ใจ
เกิน
ร้อย
ไอฮีอ่า
อ่า เอาครับ เราก็เป็นช่องแนวใหม่นะฮะ รายการก็ทำเกี่ยวพวกคลิปวิดีโอพวกนี้นะครับ ว่างก็มานั่งทำกันติดโควิด ก็นั่งก็นั่งอยู่บ้าน
เนาะ ใช่ไม่ไม่ไม่มีที่อะไรทำเลยสัตว์
คือไม่มีงานทำกัน
ใช่ครับผมเอ้ยผมขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบนะฮะเดี๋ยวค่อยไปเซ็นเซอร์ที่หลังเอานะครับผมวันนี้เราจะมา
มาพูดอ่ะ
อ่ามาพูด
พูดเกี่ยวกับเรื่องที่แบบ โอ้โห น่าอาย น่าเขิน
เออ
เวลาคุณไปไหนในที่สาธารณะหรือที่ต่าง
เออไปที่ไหนก็ได้เออที่มันแบบว่าทำให้มึงรู้สึกแบบอุ้ยเหี้ยโคตรเขินน่ะ
ๆ เฮ้ย กูทำไปทำไมวะ
เออไอ้เหี้ยเขินไม่ไหร่เขินไม่ไหร่ไอ้เหี้ยหญิงมองเนี่ยเสียน่าอายเหี้ย ถ้าถามว่าถ้าถามถ้าถามผมว่าเรื่องเนี้ยเจอเคยเจอกับตัวไหมบอกเลยไอ้เหี้ยเจอบ่อยเออเจอบ่อยอย่างแบบวันนั้นเลยนั้นนะเออวันนั้นขับรถเออจะไปหาแฟนเว้ยเดี๋ยวขับอยู่กูไม่รู้ว่าข้างหน้ามีดินใช่ไหมแล้วแบบมึงเข้าใจแบบการออกตัวรถปะเออกูบิด
อ่ะ ไปไหนไปไหนมา อันนี้รถอะไรเนี่ย รถอะไร
มอไซค์มอไซค์เออกูบิดรถมอไซค์ไปครึ่งปอกแถแวบไม่ต้องห่วงไอ้หญิงมองกระตึมเลย
รถล้ม
ไม่ล้ม
เอ้า
รถรถรถไม่ล้มเว้ยก็คือ
เอาแล้วมาแถแถอะไรคือแถ
ไอ้นี่ไงอ่ะอย่างสมมตินี่เป็นรถใช่ไหมเออแล้วกูออกตัวเว้ยปึ๊บคือขามันอยู่เว้ยเออแต่คือหน้ากูหันมาทางผู้หญิงแล้ว
อ่ะ อ๋อ เท่ดิ อย่างเงี้ยเท่ดิ มันไม่เท่ได้ไง
โอ้ยเหี้ยโคตรเท่เลยสัตว์นี่เขามองกันสิบยี่สิบคน
โอ้โห ก็หลอกไง
โอ้ยหล่อดีเขินไอ้เหี้ยกูขี่รถกลับปุ๊บไปเลยเออเหี้ยกูไม่รอหรอกไอ้สัตว์เขิน
อันนี้อันนี้คือน่าอายที่สุดแล้วปะ
โอ้ยจะไปเหลือเหรอสำหรับผมอะนะ
เด็กๆ เด็กๆเรื่องเรื่องมันเด็ก
เฮ้ย อ่ะแล้วของแล้วของแล้วของมึงล่ะครับ
ๆ เรื่องผู้ใหญ่
เฮ้ยต้องจัดแล้วอ่ะ
ก็คือ ไม่ไม่อยากเล่าเลย
เฮ้ยแม่ไอ
วันนั้นวันนั้นไป
โอ้จัดซะหน่อยเออ
อ่า ไปกินเลี้ยง กินเลี้ยงที่
เออ
ที่ต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งนั่นแหละ
ใช่ คิดดีๆ
ก็เป็น เอาที่ ที่ ที่มอ
เออ
ก็พาไปเที่ยวกับสโมสรนักศึกษานะฮะ
อ๋อ
ปาร์ตี้เฮฮาช่วงดึกคืนหนึ่ง
จัดไหม
ไม่ คืน คืนแรกก็
จัดไหม
ไม่จัดฮะไม่จัด
เอ้ ยโอเคโอเค
ผมเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
เอ้ย โอ้สภาพเอ้ยสุภาพกับคุณก็
คืนแรกก็กินเหล้ากันปกติก็
อ่า
ไม่มีอะไร แต่คืนสองอะเกิดอาการแปลงร่างนะฮะ
เสิงอ่ะเสิงเสิง
เรา เราเก่งไง คืนแรกเราไม่เป็นอะไร
เออ
แล้วก็กินไปแบบกินหนักอยู่ กินเยอะอยู่
เออก็คืนแรกไม่เป็นไรคืนต่อไปค่อยว่ากันอีกที
อ่า คืนสองทีนี้มันปกติกิน กินแต่เบียร์ไง
อ่าเออกินเบียร์
แล้วพอมีเหล้าขึ้นมา อ่า เราก็มีแก้วเป๊กแก้วช็อตอ่ะอ่าเราป๊อกป๊อกป๊อกอ่า
เออแก้วช็อตอ่ะ ป๊อก
กินกันสนุก
มีเกลือกับมะนาวไหม
มีมี
อื้อหือ
ฟูฟู
ฮู้
แล้วก็ยกหมดแก้ว
เมื่อกี้สรุปกินกินเหล้าหรือกินแก้ว
กินเหล้าครับ
กินเหล้าครับ อันนั้นแก้วคือป๊อกครับป๊อก
อันนี้ลองส่งนะลองส่งลองส่ง
อ่า
อ่าละพอ
อ่าโอเค
พอกินไปได้สักพักแล้วก็เมานั่นแหละแต่ว่าเก่งไงพลังใจเกินร้อย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอาเข้ารายการ
เราเข้ารายการอีกแล้ว
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
คือป๊อกอะประมาณสามสี่ช็อตได้แล้วก็ไปกินเบียร์ต่อกินอะไรต่อโอ้โหสนุกสนานเต็มที่ ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงเมาโอ้โหแล้วตอนนั้นเราเป็นพี่ไงเราปีแก่ด้วย
เออเราต้องโชว์พลังเกินร้อยให้พวกเด็กๆมันดูว่าไอ้สัตว์กูอะเคยผ่านมาแล้ว
พวกมึงอ่ะอ่อนๆท้ายก็เมาฮะขาเดินไม่ไหวโดนหาปีกไปสองข้าง
เอออย่ามาขิงไอ้สัตว์อย่ามาขิง ไอ้เหี้ย
แค่นั้นยังไม่พอ
ไอ้เหี้ย
พอเข้าห้องไปแล้วนอน ผื่นพะอม จะอ้วก ก็เลยบอกไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยจะอ้วก
ว่า
น้องๆก็ช่วยพากันเข้าห้องน้ำ
เออ
โอ้ ก็อ้วก แล้วก็ปวดขี้ด้วยอ่ะก็เลยนั่งขี้
โอ้มึงสุดยอดมากเลยตั้งแต่กูเกิดมานี่คนเมาปกติเขาหลับแบบเหี้ยหลับคือหลับอ่ะมึงมึงไม่หนีปวดขี้ด้วย
มันอ้วกไงมันมันต้องเอาออกกินไปเยอะด้วยกินกลับไปเยอะกินกบกินไก่อะไร
อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเค
<laughs> แล้วก็นั่นแหละ
ไอ้
ทั้งอ้วกทั้งขี้ห้องน้ำก็ไม่ได้ล็อก
เออ เออ
น้องๆต้องมาล้างตูดให้มึงคิดดูแล้วกัน
ไอ้เหี้ย ว่ามึงนี่สุดยิ่งกว่ากูอีกนะ
เขาเป็น
กูอ่ะผู้หญิงแค่มองแต่มึงอ่ะไอ้น้องล้างตูด
คือน้องๆแบบโอ้โหมึงมึงเป็นมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้ขี้เยี่ยวอ้วกขี้เยี่ยวอ้วกวนไปนะฮะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเป็นประสบการณ์นะ
อ่ะ
มันผ่านมาแล้วนะ
แล้วกูเล่าได้ไงเนี่ย
เออแต่มึงก็กูว่านะก็คงจำจำไปอีกนานอ่ะนะ
โอ้โหบอกเลยทั้ง ทั้งชุมนุมนี่บอกเลย โอ้ยจำไม่มีใครอยากดูแลอ่ะ
แต่มึงโชค มึงโชคดีอย่างนะเพื่อนมึงจบแล้วมึงรอด ไม่งั้นนะถ้ามึงอยู่อะเฮ้ยเฮียนี่แหละไอ้สัตว์เมาแล้วขี้ดิ
โอ้โห ทุกทุกวันนี้ก็ ก็ยังคุยกันอยู่กับน้องๆกันเลย
อ๋อโอเคได้เจอน้องๆเนาะ
ยังยังไม่หมดนะยังไม่หมด
อ้าวจัดไปอีกดิครับรออะไร
ตื่น ตื่นเช้ามาคนแฮงอ่ะ คนแฮงอ่ะไม่ไหวอ่ะกูก็ไม่ไหวอ่ะโอ้ยอยากนอนอยู่นี่เขาเขาจะกลับกันแล้วไง
เออ
ก็คือเป็นคืนสุดท้ายที่เลี้ยงกันอ่ะ
เออไปค่ายอะเนาะเออมันก็จะมีคืนสุดท้ายก่อนกลับกลับประมาณช่วงเที่ยงปะ
อ่า ใช่ใช่เออเขาก็ไปกินอะไรกันมีกูเนี่ยนอนอยู่ แล้วกูก็บอก พวกเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนบอกไอ้เหี้ยมึงกลับได้แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงมึงเมาหรือมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะ กูก็บอกว่า เออพวกมึงกลับไปก่อนเลย เดี๋ยวกูนอนอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูพักต่ออีกคืนนึงไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
สุดสุดสุดท้ายคือมึงนอนคืนนึง
ไอ้เหี้ย ไม่เพื่อนก็ลากกลับเลยแหละโอ้โห
อ๋อโหเฮียกูคิดว่ามึงรวยเนี่ยเฮียมึงนอนคืนนึงนี่มึงเหมาเลยเนี่ยเฮียไอสัตว์เขานอนกี่คนเนี่ยเขานอนห้องนึงเขานอนเจ็ดแปดคนไอ้เฮียมึงนอนคนเดียวมึงเหมา กูชอบกูชอบ
แล้วก็พอดีผ่านทางกลับบ้านจะกินบะหมี่โหน่งฮะนครนายกไอ้เหี้ย
เออ
คนเยอะเออเลยไม่ไปไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้างทางไอ้เหี้ยซดได้แต่น้ำนั่นแหละครับ
อ้าวเขาไม่ให้มาเหรอไม่ให้กลับไม่ให้เส้นมา
เขาให้มาครับแต่กูแดกไม่ได้ครับ
เหี้ยแห้งแห้งไอ้สัตว์แห้ง
เอ๊ะ
เขาบอกคนแห้งต้องกินน้ำอะไรหวานๆไม่ใช่เหรอวะ
น้ำอะไรหวาน <laughs> ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมเอเอ็มชอบน้ำหวานๆนะ
อร่อยครับกินกินแล้วอร่อยเออน้ำหวานไอ้เหี้ยก็กินแล้วมันอร่อยอ่ะเออ
เออ
ไอ้สัตว์
จะให้มีอะไรให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
เออต้องมีต้องมีของมันต้องมีนะเออ
ก็ เป็นเรื่องที่น่าอายที่สุดแล้ว
ครับ
ในชีวิตของผม ถ้าน้องๆคนไหนมาดูก็ พี่ขอโทษแล้วนะ <laughs> สติสตังค์ไม่มีจริงสุดสุดแล้ว
เออสติตังไม่เป็นไร
ก็
ใครอยากแบบมีแบบพวกเออเรื่องน่าอายอะไรอยากเล่าก็ คอมเมนต์คอมเมนต์ลงมาได้เลยอ่าคอมเมนต์ลงมาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราก็ จะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์ของทุกคนที่มาคอมเมนต์
แล้วจะตอบไหมครับ
ตอบสิครับรออะไรนะฮะผมช่วงนี้นะเราต้องการเรตติ้งสูงนิดนึงนะฮะผมเพราะว่าเรตติ้งเราต่ำมัน มันจะแบบว่าพวกผมไม่ค่อยมีกำลังใจนะถ้าเรตติ้งมันต่ำอ่ะเพราะว่ามันทุกอย่างมันต้องมีกำลังใจถูกป่ะเออ
นี่ นี่ ออนออนออนสาวๆออนสาว
เอ้ยเสียนเลยแหละ
เดี๋ยวต้องใช้เสียงสองก่อน เออ ก็
เอาเสียงเดิมดีกว่าครับผมว่า
เออโอเคครับผมก็ฝากอ่า
กดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะช่องพลังใจเกินร้อยนะฮะหนึ่งศูนย์หนึ่งครับเกินร้อยจริงบอกจริง นะฮะ ก็วันนี้ก็เราก็
ลาไปก่อน
อ่ะเอาเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาเจอใหม่กันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย
ชิวๆแทบแทบ
อ้าวก่อนไปนะฮะก็ถ้าอยากรู้จักผมสองคนนะคนนี้ชื่ออะไรฮะบอกไป
ชื่อโอครับ
ส่วนผมนะฮะเอ็มสุดหล่อพ่อรวย นะฮะแค่นั้นแหละ
บ้านขายอะไรครับบ้านขายอะไร
บ้านขายเตี๋ยวครับผม นะฮะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ฝากติดตามช่องด้วยละกันนะครับผมอ่ากดฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ปิ้ว
ฮิฮิว ไอ้เหี้ย